สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยออมนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงมาจากในเมืองนะครับ มาตรงเตาปูนนะมาเปลี่ยนขบวน แล้วก็มาที่สถานีแยกติวานนท์ครับ วันนี้จะพามาดูคอนโดที่อยู่ตรงทางขึ้นลงรถไฟฟ้านี้เลยนะครับ เข้าซอยไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ จะเป็นโครงการไหนเนี่ยตามมาครับ ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ จากปากซอยกรุงเทพนนท์เจ็ด บนถนนกรุงเทพนนทบุรีเนี่ย เราก็จะเข้ามาถึงโครงการ The Momento ติวานนท์ครับ โครงการนี้สามารถเข้าออกได้ สอง เส้นทางนะ นอกจากทางฝั่งถนนกรุงเทพนนทบุรีตามแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วเนี่ย ก็สามารถเข้าออกได้ทางถนนนครอินทร์ซอยนครอินทร์หนึ่งด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครขับรถเนี่ยจากโซนนี้นะครับ ก็จะสามารถออกนอกเมืองไปได้ทั้งทางแคราย หรือว่าทางนครอินทร์ราชพฤกษ์ครับ ส่วนถ้าใครจะเข้าเมืองก็สามารถใช้ถนนกรุงเทพนนทบุรีไปเชื่อมต่อกับรัชดาภิเษกได้เลยครับ ที่นี่เป็นคอนโดมิเนียม low rise แปด ชั้น มีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ยูนิตนะครับ เข้ามาชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นโถง double volume นะ แล้วก็ขึ้นมาชั้น สอง จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องฟิตเนสนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นลู่วิ่งนะจักรยาน แล้วก็มี machine สำหรับออกกำลังกายครับ นอกจากนั้นถัดไปด้านหลังนะก็จะมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนพื้นที่นั่งทำงาน co-working space ครับยูนิตในโครงการเนี่ยมี สอง แบบนะ ก็เป็นสตูดิโอพื้นที่ใช้สอย ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร กับ หนึ่ง ห้องนอน ยี่สิบแปด ตารางเมตร ตามไปดูกันครับ เข้ามาภายในห้องนะครับ แบบ หนึ่ง ห้องนอน แบบนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยรวม ยี่สิบแปด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าแปด ล้านบาทครับ เหมาะกับการอยู่ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ เฟอร์นิเจอร์อย่างส่วนที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะวางทีวีตรงนี้เนี่ยเขาก็ให้มาเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีมุมที่เป็นโต๊ะแป้งนะครับ ตรงหน้าทางเข้าห้องน้ำนี้สุขภัณฑ์ภายในก็ให้มาเป็น American Standard นะ เข้ามาพื้นที่ภายในห้องนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะแป้งเมื่อสักครู่ ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโครงเตียงเนี่ยเขาก็ให้มาครบเลยนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายนะ คุณซื้อฟูก แล้วก็ของตกแต่งนิดหน่อยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เข้าอยู่ได้เลยครับ ตรงนี้ก็ให้กระจกบานใหญ่พอสมควรนะครับ รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะทีเดียว ช่วยให้ภายในห้องนอนเนี่ยดูโปร่งนะครับสำหรับด้านข้างที่ติดกับห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องครัวครับ ก็ให้เฟอร์นิเจอร์ให้เคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตู้บนมามีระเบียงออกไปสำหรับตากผ้าครับ นอกจากแบบหนึ่งห้องนอนแล้วก็มีแบบสตูดิโอนะครับ ขนาดย่อมเยาลงมาหน่อยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะ เขาก็ให้เฟอร์นิเจอร์มาเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเตียง หรือว่าโต๊ะทีวีนะครับ โต๊ะแป้ง เคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวครับ ในห้องแบบสตูดิโอเนี่ยจะมีลักษณะของ bay window นะ เป็นมุมนั่งทำงาน หรือว่าอาจจะวาง sofa bed ตรงนั้นก็ได้ครับ โครงการนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมขนาดเล็กที่ยูนิตไม่เยอะไม่พลุกพล่านนะครับ เพราะว่าที่นี่มีแค่ เจ็ดสิบเก้า ยูนิต แล้วก็อาจจะไม่ได้เน้นในพื้นที่ส่วนกลางมากนักนะครับ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับทำเลเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังกันต่อ พาไปดูคอนโดกันมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งชิวๆกันที่ร้านกาแฟต่อนะครับ ผมเดินมาจากตัวคอนโดเนี่ยประมาณสักร้อยเมตร ก็จะมีคาเฟ่น่ารักน่ารักนะครับ ชื่อคาเฟ่เดินหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะเขาเอาบ้านเก่านะครับมา renovate แล้วก็สวยน่ารักน่านั่งทีเดียวนะครับ อาหารอร่อยด้วยเครื่องดื่มก็ดี มีทั้งพื้นที่ outdoor indoor นะครับ ก็ถ้าใครผ่านมาดูคอนโดเนี่ยลองแวะกันมาได้นะอ่ะทีนี้ก็มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของทำเลโครงการ The Momento ติวานนท์กันให้ฟังเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ตัวโครงการเนี่ยสามารถเข้าออกได้จากถนนหลักสองสายนะ ไม่ว่าจะเป็นถนนกรุงเทพนนท์หรือว่าถนนนครอินทร์ครับ โครงการนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่มองหาคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ในโซนต้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงไม่ห่างจากตัวเมืองมากจนเกินไปนะครับ โซนนี้ใกล้ๆกับโครงการก็มีแหล่งงานขนาดใหญ่ภาครัฐอย่างกระทรวงสาธารณสุขนะครับ หรือว่าถ้าเลยไปหน่อยทางแครายเนี่ยก็จะมีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับสำหรับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยซุปเปอร์มาร์เก็ตศูนย์การค้าใหญ่ๆเนี่ยรอบๆเนี่ยก็มีพอสมควรครับ ตรงแยกติวานนท์เองมีบิ๊กซีติวานนท์นะครับ ถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าเลยไปนิดนึงนะ ตรงแครายเนี่ยก็จะมีเอสพลานาดแครายนะครับไปดูหนังกันได้ มีโลตัสแครายครับ หรือว่าถ้าจะทางเข้าเมืองเนี่ยตรงแยกวงสว่างก็จะมีเซ็นทรัลวงสว่างด้วยนะครับ น่าจะได้รายละเอียดของโครงการ The Momento ติวานนท์กันไปครบถ้วนนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันนะครับ วันนี้ก็รายการ The Living by อยู่สบายต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครอยากให้เราพาไปดูคอนโดบ้านเดี่ยวหรือว่าทาวน์โฮมที่ไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ